สวัสดีครับสมชายมรี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับ ครับวันนี้ ก็เกิด
ครับ
การสูญเสียเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ของพี่น้องควานช้างนะครับ
ครับผม ก็ไม่อยากให้เกิดเลยเรื่องแบบนี้
ก็ ครับก็
เป็นความสูญเสีย
ล้ม ครับเสียอีกแล้วนะครับ
ของคุณตาทวดบุญจันทร์
ป่าทวดบุญจันทร์นะครับ
จากไปโดยไม่มีวันกลับ
ก็ด้วยโรคชรานะครับ
โรคชรา
โรคชรานะครับ ก็ประมาณตีสี่ตีห้า
ครับผม
วัน ของวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะฮะเช้าตรู่นะฮะ ก็เพิ่งรู้เมื่อตะกี้ครับเพิ่งขับรถมาก็บอกว่ามีช้างล้มอีกแล้ว ก็ นี่ฮะ ช่องคุยอาเจียงพลายแก้วสักใบมาก่อนเลยนะครับก็คงจะมาแต่เช้านะฮะ
ครับผม
มาแต่เช้าเลย
หกโมง กว่า
ได้ยินข่าวก็มา ก่อนนะครับนี่คนได้ยินข่าวก็ถ่ายให้ ทุกท่านได้ ชมนะครับ สูญเสียอีกแล้วนะครับ ประมาณห้านาฬิกานะ แต่โรคชรานะครับ โรคชรา วัยชราไม่มีโรคนะคือชรา นะฮะคือล้ม ตามอายุไขนะครับ ก็อีกสักครู่หนึ่งก็ จะต้องทำ พิธีการทางศาสนาต่อไปนะครับ ก็คงจะไป ไว้ที่ สุสานช้างครับวัดป่าเจียง เดี๋ยวรอ พระคุณเจ้านะครับมาทำพิธีก่อนนะครับเดี๋ยวก็ย้าย ย้ายร่างนะครับของ ช้างนะครับไปที่สุสานช้างนะครับ พี่น้องควานช้างก็มาให้กำลังใจ กับควานช้าง นะครับก็ไม่อยากจะให้จะเกิดขึ้นนะครับ ไม่อยากจะให้เกิดขึ้น นะครับ เมื่อสอง สามวันที่ผ่านมาก็ในโครงการเราก็มีช้างเกิดใหม่ นะครับเชือกหนึ่ง นะครับ มาวันนี้ก็สูญเสียไปเชือกหนึ่งนะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นครับ ทุกคนก็มี ความเสียใจนะฮะอย่างพี่น้องควานช้างเราก็มา ให้กำลังใจแต่เช้าเลยมาดู จ้ะ ว่าน้ำหนักเขาเยอะ อายุเฉลี่ยของช้างก็ เหมือนคนนะครับแปดสิบปีแปดสิบปีอายุเฉลี่ยนะ ก็สำหรับช้างเชือกนี้ก็ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับ และเป็นรุ่นปู่แล้วครับผม รุ่นทวดแล้ว ครับอายุเยอะเจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ย น่าจะอายุประมาณนี้นะ ก็ดูจาก สภาพ ผิวหนังนะครับที่เหี่ยวย่นนะครับเล็บเท้าที่ แตกนะครับ ถ้าจะสังเกตช้างอายุเยอะอายุน้อยนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ชม ภาพนี้วิดีโอนี้ก็ ครับก็ ถ้าหากว่า เกิดการสงสารไม่อยากจะชมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอยากจะถ่ายให้ชมให้ดูนะครับว่าการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดานะครับของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่ามนุษย์นะครับ เกิดแก่เจ็บตายนะครับแต่ทำพิธีต่างๆ ถ้าเป็นช้างก็คล้ายๆกับคนนะครับทำพิธี สวดแผ่เมตตาให้นะครับ ก็ นำไปฝังที่สุสานนะครับที่ ป่าช้านะครับ เหมือนกันนะครับพิธีกรรมต่างๆก็เหมือนกัน นะครับในช่วงพิธีกรรมเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับช่วงนี้เรา ถ่ายบรรยากาศ ตอนนี้ก่อนนะฮะ ควาน ครับแม่ควาน เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกัน ตามอายุช้าง อายุกี่ปีแล้วครับ ช้าง อายุกี่ปีแล้วครับผม เชือกนี้อายุกี่ปีแล้วครับ อายุกี่ปีแล้วครับ
อันนี้อยู่ประมาณเก้าสิบกว่า
เก้าสิบแล้วเมื่อกี้ว่าแปดเก้าสิบแล้วครับ
เพราะว่าเราเกิดไม่ทันเขาเนาะ
ครับเก้าสิบ
เกิดไม่ทัน
ครับ ก็ซื้ออะไรเมื่อกี้
ตอนนี้มาเขาก็ชราแล้ว
ครับ ก็ เป็นโรคชราเนาะนะครับ
กลายเป็นโรคชรา
โรคชรา
คนสิ้นบุญ
ครับสิ้นบุญแล้วนะครับไปอย่างสงบเลยนะครับเมื่อวาน
เขาไม่ เขาไปเขาเขาไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย
ยังยืน ครับ เมื่อวานก็ยังยืนกินอาหารสบายๆ
ก็กินเมื่อวานก็กิน จนถึงห้าทุ่มเขาก็กินตลอด
อืม ครับ ชื่ออะไรครับช้างชื่อนี้
จันทร์
บุญจันทร์นะ
ไทยบุญจันทร์
พลายบุญจันทร์บุญจันทร์นี่ก็มีงางาเดียวนะครับ
งะงะอีก
งาเอกนะ เดี๋ยวก็ กี่โมงครับประมาณกี่โมงนี่ทำ
นี่รอรถแมคโครหน่อย
พิธีการ เอารถแมคโครก่อนเนาะก็ไปไปไว้ไหนครับ
ทำลงเนาะ
ครับ
โอ้
ครับ
แต่ว่าสุสานเพียงก็สู้นั่งกับบดิน
อืม ครับผม อ่าก็เดี๋ยว เรื่องทำพิธีต่างๆเดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอนะครับให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว ให้คุณพ่อบุญจันทร์ แกพักก่อนนะครับพักตลอดกาลแล้วครับ ก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันนะครับ ควานหนุ่มสองคน
เขาไปอย่างสงบแล้วเนาะ
ไปอย่างสงบแล้วไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เลย กินได้กิน กินดีด้วยเมื่อวาน เห็นกิน
กินเหมือนเขากินเหมือนเขาสั่งลา
กินเหมือนสั่งลาเลยไม่ควานว่ากินเหมือนสั่งลากินได้เยอะมาก มันจะล้มในช่วงประมาณตีสี่ตีห้าเนาะ
จะตีห้า
ตีห้าตีห้าอายุเก้าสิบปีนะครับเก้าสิบปี พลายบุญจันทร์นะครับ อ่ะก็ นะฮะควาน ตัดหญ้าให้ทุกวันครับ
กินหญ้าอ่อน
กินหญ้าอ่อนตัดหญ้าให้ทุกวันทุกวัน ต่อไปก็เหลือนู่นแล้วพ่อ สีดอ ไม่มีเพื่อนแล้ว <laughs> อ่ะนะครับก็ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับช่อง สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โคดนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ
ครับสวัสดีนะสวัสดีพ่อพี่น้อง
ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับถ้าหากว่า
ชาวช้างนะครับ
ท่านที่ชมแล้วรับไม่ได้เนาะนะครับ
โลกของช้างชุดโลนะครับ
ก็อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นนะ
เคารพทุกท่านครับผม
นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
เราขอประชาสัมพันธ์นะครับไปยังนะครับ
ก็อีกสักครู่นะครับรถแมคโครนะครับก็จะนำร่างนะครับของคุณพ่อบุญจันทร์นะครับไป
ควานช้างนะครับที่ ยังไม่ได้พันหญ้าครับผมนะครับนี่ก็เป็นรอบสุดท้าย
ทำพิธีต่อไปนะครับ ก็ ขอให้สู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันนะครับคุณพ่อเนาะ
นะยังไม่ได้พันหญ้านะครับเดี๋ยวมา
ครับอายุเก้าสิบ นะครับปู่แล้ว
รับได้เลยนะครับตอนนี้ก็รถพันหญ้านะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ทวดแล้วอายุเก้าสิบ ก็ ลาไปด้วย
เดี๋ยวผมจะขอแจ้งชื่อเลยก็แล้วกันนะครับก็ เหลืออีกประมาณสิบเอ็ดท่านนะครับที่ยังไม่ได้
คลิปนี้ ครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
รับพันหญ้านะครับ